สื่อการศึกษาตามอัธยาศัยวันวิสาขบูชา ห้องสมุดประชาชนอำเภอหาดใหญ่ วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าสามประการ คือเป็นวันประสูติ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และปรินิพพาน วิสาขบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนหก แปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ถ้าปีใดมีอธิกมาส คือมีเดือนแปดสองหน ก็จะเลื่อนไปเป็นกลางเดือนเจ็ด วันวิสาขบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติคือเกิด ตรัสรู้คือสำเร็จ ปรินิพพานคือดับ เกิดขึ้นตรงกันทั้งสามคราว คือ ประสูติ เป็นวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ณ ลุมพินีสถาน เมื่อวันเพ็ญเดือนหก ตรงกับวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำปีจอ ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี เมื่อพระนางสิริมหามายาทรงพระครรภ์แก่ พระนางได้รับบรมราชานุญาตจากพระเจ้าสุทโธทนะพระสวามี ให้แปรพระราชฐานไปประทับณกรุงเทวทหะ ซึ่งเป็นพระนครเดิมของพระนาง เพื่อประสูติในตระกูลของพระนางตามประเพณีนิยมในสมัยนั้น ขณะเสด็จแวะพักผ่อนพระอิริยาบถใต้ต้นสาละ ณ สวนลุมพินีวัน พระนางก็ได้ประสูติพระโอรส ณ ใต้ต้นสาละนั้น ครั้นพระกุมารประสูติได้ห้าวัน ก็ได้รับการถวายพระนามว่า สิทธัตถะ ซึ่งต่อมาพระองค์ได้ออกบวชจนบรรลุอนุตสัมมาสัมโพธิญาณ ญาณอันประเสริฐสูงสุด สำเร็จเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงถือว่าเป็นวันประสูติของพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ณ ร่มพระศรีมหาโพธิ์บัลลังก์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เมื่อวันเพ็ญเดือนหก ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี การตรัสรู้อริยสัจสี่คือ ของจริงอันประเสริฐสี่ประการ เป็นการตรัสรู้อันยอดเยี่ยม ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน มันมีประวัติว่า พระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญ เพียรต่อไฟที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นั้น ทรงเริ่มบำเพ็ญสมาธิให้เกิดในพระทัย เรียกว่าการเข้าฌานเพื่อให้บรรลุญาณ จนเวลาผ่านไปจนถึงยามต้น ทรงบรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือทรงระลึกชาติในอดีตทั้งของตนเองและของผู้อื่น ยามสอง ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ คือการรู้แจ้งการเกิดดับของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ยามสาม ทรงบรรลุอาสวักขยญาณ คือรู้วิธีกำจัดกิเลสด้วยอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในคืนวันเพ็ญเดือนหก ซึ่งขณะนั้นพระพุทธองค์มีพระชนมายุได้ สามสิบห้า พรรษา ธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์ คือความลำบาก ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ สอง สมุทัย คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ สาม นิโรธ คือความดับทุกข์ สี่ มรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ทั้งสี่ข้อนี้ถือเป็นสัจธรรม เรียกว่าอริยสัจ เพราะเป็นสิ่งที่พระอริยเจ้าทรงค้นพบ เป็นสัจธรรมชั้นสูง ประเสริฐกว่าสัจธรรมสามัญทั่วไป ปรินิพพาน วันปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ร่มไม้รัง ต้นสาละคู่ในสาลวโนทยาน ของมลกษัตริย์ ใกล้เมืองกุสินารา เมื่อวันเพ็ญเดือนหกก่อนพุทธศักราชหนึ่งปี พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าสู่ปรินิพพาน ดับสังขารไม่กลับมาเกิด สร้างชาติสร้างภพอีกต่อไป มีประวัติว่า เมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้และแสดงธรรมมานานถึง สี่สิบห้า ปี ซึ่งมีพระชนมายุได้ แปดสิบ พรรษา ได้ประทับจำพรรษาณเวฬุคาม ใกล้เมืองเวสาลี แคว้นวัชชี ในระหว่างนั้น ทรงประชวรอย่างหนัก ครั้นเมื่อวันเพ็ญเดือนหก พระพุทธองค์กับพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ก็ไปรับภัตตาหารบิณฑบาตที่บ้านนายจุนทะ ตามคำกราบทูลนิมนต์ พระองค์เสวยสุกรมัทวะ ที่นายจุนทะตั้งใจทำถวาย ก็เกิดอาพาธลง แต่ทรงอดกลั้นมุ่งเสด็จไปยังเมืองกุสินารา ประทับณป่าสาละ เพื่อเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในราตรีนั้นได้มีปริพาชกผู้หนึ่งชื่อสุภัททะขอเข้าเฝ้า และได้อุปสมบทเป็นพุทธสาวกองค์สุดท้าย เมื่อถึงยามสุดท้ายของคืนนั้น พระพุทธองค์ทรงประทานปัจฉิมโอวาทว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าสังขารทั้งหลายย่อมมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังกิจทั้งปวง อันเป็นประโยชน์ของตนและประโยชน์ของผู้อื่นให้บริบูรณ์ ด้วยความไม่ประมาทเถิด หลังจากนั้น ก็เสด็จเข้าดับขันธปรินิพพานในราตรีเพ็ญเดือนหกนั้น วันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญของโลก ในการประชุม ณ กรุงโคลัมโบระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าสี่หนึ่ง ซึ่งมีผู้แทนจากประเทศที่นับถือศาสนาพุทธจำนวนมากเข้าร่วม เช่น บังกลาเทศ จีน ลาว เกาหลีใต้ เวียดนาม ภูฏาน อินโดนีเซีย เนปาล กัมพูชา อินเดีย ปากีสถาน และไทย ร่วมกันเสนอให้สหประชาชาติรับรองให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากล เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าสี่สอง จากนั้นคณะกรรมาธิการองค์การสหประชาชาติได้ร่วมพิจารณาและมีมติให้เห็นพ้องต้องกัน ประกาศให้วันวิสาขบูชา ถือเป็นวันสำคัญของโลก ทั้งนี้ด้วยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นมหาบุรุษผู้ให้ความเมตตาต่อมวลมนุษย์ทั้งหลาย จากการยกเลิกแบ่งชนชั้นวรรณะ ซึ่งเท่ากับการเลิกทาสโดยไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเป็นนักอนุรักษ์สัตว์ป่าอีกด้วย กล่าวคือ ทรงสอนไม่ให้ฆ่าสัตว์ และเปิดโอกาสให้ทุกศาสนาเข้ามาศึกษาพุทธศาสนา เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธ สื่อการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอหาดใหญ่ กศน.อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา